ไอ้นี่ก็เล็กไปเท่าไก่เลย
The city never sleeps at night. It's time to begin, isn't it? I get a little bit bigger than
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับนี่วันนี้ก็จะมารีวิว add-on ทีเร็กนะครับโอเคซึ่งจะเล็กแค่ไหนก็มาดูกันดีกว่านะครับโอเคนะครับผมก็จะเข้าให้ดูอ่านี้ครับเรียกมาเหมือนเดิมนะครับเราก็ใส่เหมือนเดิมครับ Resource Pack อะไรนะครับเราจะมาดูกันว่าเล็กมันจะเล็กแค่ไหนนะครับโอเคเรากดเริ่มเลยดีกว่านะครับอ่าถ้ามีเสียงแทรกซ้อนอะไรหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับอ่ามาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมขอปรับจอ วี ดี ก่อนนะครับมันมืดมากนะโอ้โหดูเสียงกัดกันเองนั่นแหละโอเคนะครับก็ตามนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็จะมาดูกันแต่ละตัวนะครับเอ้ยอันนี้ครับอ่านี่ก็เป็นตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ครับนี่ก็ใหญ่เหมือนเดิมนะโอเคแล้วก็มีหลายไซส์ให้ท่านผู้ชมดูกันนะมันก็กัดกันเองนะครับโอเคมาดูนี้ดีกว่าโอ้ไอ้นี้ก็เล็กไปเท่าไก่เลย <laughs> พอๆกับไก่เลยนะครับนี่ครับโอ้โหก็ถ้าตัวเล็กเนี่ยเราให้อาหารมันมันจะกินนะครับเห็นมีคนบอกอยู่นะเห็นไหมครับอ๋อให้ตัวเล็กได้นะครับอาหารโอเคผมก็เพิ่งรู้เนี่ยถ้าเราให้อาหารให้กับตัวเล็กได้นะครับแต่ตัวใหญ่ให้ไม่ได้นะครับนี่ครับโอเคฮะฟีดิกกินจนกว่ามันจะโตฮะกินไปเรื่อยมันก็โตนะครับฟีดนี่ครับโตนะฮะเห็นไหมโอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับโอเคนะครับก็เป็นว่าตามนี้ด้วยกันนะครับถ้าตัวเล็กเราสามารถให้อาหารได้นะครับส่วนตัวใหญ่ก็ให้ไม่ได้นะเพราะมันโตเต็มที่แล้วนะครับโอเคมันก็กัดกันเองนะครับ <laughs> มันไม่ถูกกันนะครับมันไม่ถูกกันนะโอเคซอมบี้ร่วมวงด้วยเว้ยนี่ก็เหมือนเป็นสมุนนะครับสมุนนี่กัดกันเองไหมแน่ไม่กัดแปดครั้งถึงจะตายนะครับเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับอ่าเรามาดูกันหนึ่ง <laughs> หนึ่งครั้งตายเลยเราต้องเอาตัวใหม่ก่อนนะนี่ครับตัวใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับอ่ะอีกรอบหนึ่งแปดครับตายนะครับแปดครั้งตายนะครับโอเคถ้าตัวไหนไม่ถูกกันมันก็จะตีกันเองเลยนะครับก็เป็น add-on ที่น่ากลัวอยู่นะครับถ้าเราเจอมันต้องวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับในป่าอย่างเงี้ยเจอไดโนเสาร์นะครับโอ้ชิบหายไปวอดเลยครับบอกเลยยิ่งตอนกลางคืนนะเพราะมันมา add-on แทนเจ้า creeper ครับนะถ้าปิดโหมดปิดโหมดนะเป็น peaceful มันก็หายไปหมดนะครับแต่ถ้าเราเปิดมันก็จะเจอครับโอเคนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากไลค์และกดสับตะไคร้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ โอเคก็ สำหรับนี้ก็บ๊ายบาย นี่ สี่ ห้า หก กัดกันเองแล้วนะกัดดิ กัดกัดดิ เฮ้ตายซะมึง โอเคครับสำหรับนี้บ๊ายบาย
และอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ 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 เนี่ยเนี่ยตรงนี้ กด กด